สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน
ตามเป้านะครับขอ เรียนทุกท่านนะครับ
วันนี้ยายอ้อยหาเพื่อนๆมาชมงาน
สำหรับ ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมานะครับ
วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเนาะค่ะเนาะ
มีจำนวนไม่มากและไม่ขายให้เกษตรกรในราคาเกษตรกร
หรือเกษตรแปลงใหญ่จ้ะ
ดังนั้นท่านที่
นี่นะคะ
ซื้อแล้วนะครับก็จะขออนุญาตที่จะ วางไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ มันมีการเปิดงานเสร็จแล้วค่อยเอาสินค้าไปเนาะมันจะหมดก่อนเพราะมันมีจำนวนไม่มาก
ครับเดี๋ยวจะเพิ่งจ่ายนะครับเดี๋ยวให้ลงทะเบียนเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่ สำหรับ
นี่นะคะเพื่อนๆ
ต้นไม้หรืออะไรต่างๆนะครับเพราะว่า ให้รอก่อนนะครับรอเปิดงานเสร็จก่อนนะครับ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไปหาทุกหน่วยงานนะครับอย่าเพิ่งแจกนะครับช่วงนั้นนะครับ บีนี่หน่อยบี
ป่านะคะ
เลขา ครับลงทะเบียนงานช่วงได้แต่ว่าของจะเข้าแจกเพราะว่า เดี๋ยว ถ้าได้ของแล้วเพิ่งกสิกลับก่อนจะมีเองนะครับเนาะ
ส่วนบรรยากาศทำงานจ้ะสมัยจัดที่บ้านยายอ้อยเด้อค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาแล้วก็ลงทะเบียนไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวแม็กมาที่หลังครับ
ค่ะ
กำลังมา ดีครับ
ก็จะเอาของไปแจ
เชิญนะครับตามสบายด้านหลังก็จะเป็น
ก
ด้านหลังก็จะเป็น กาแฟนะครับมีกาแฟมี
คลินิกบัญชี
หลายอย่างนะครับวันนี้เนาะมาลงทะเบียนตามดูนะครับเนาะสำหรับน้ำ ลูกมอนนะครับน้ำลูกมอนน้ำใบชาชิมได้ครับจะกินหลายเพราะว่าสิบได้นอนนะครับ
ขอหายเลยนะคะ ขอบคุณจ้า เนี่ยค่ะคุณจะมีหน่วยงานต่างๆเด้อค่ะมาช่วยแนะนำ
ครับกินพอประมาณนะครับเนาะครับพอไว้อากาศนะครับ ครับก่อนเชิญนะครับเนาะ
อันนั้นก็คลินิกประมง คลินิกประมงค่ะ <laughs> โอ้กบค่ะ <laughs> กบกบกบ
ครับสำหรับท่านผู้นำมาแล้วนะครับเนาะขอเชิญ
อันนี้ก็คลินิกของสหกรณ์กรม
ทางด้าน
ส่งเสริมการเกษตรค่ะ
ทั้งคุณนะครับเนาะ
กรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ
ท่านสจนั่งที่ก็ได้ครับเพราะครับได้
นี่นะคะ เพื่อนๆอ่านอ่ะเด้อ เจ้าหน้าที่ก็มีแต่คนน่ารักคนงามๆค่ะเพื่อนๆ คนสวยๆคนหล่อๆ <laughs> นี่นะคะ ใจดีกันทุกคนเลยค่ะ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์
ขอก่อน
นี่ค่ะ
งานเยอะ
นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปกระทรวงเลยนะเขาให้กันไปเลย เลยมาเป็น
ผมมีสระขนาด
สวัสดีค่ะ
22 คูณ 20
เอาไปปล่อยในสระ
แล้วผมเอาขี้วัวใส่ตอนนี้มันขึ้นเต็มเลย แต่ว่าอันนี้ไปลงน่าจะโอเค โอ้เดี๋ยวถ้างั้น
แดงค่ะลดความดันค่ะลดความดันลดคอเลสเตอรอล
ก็ได้ เอาเหรอครับ
อันนี้ผันไหมยังครับนี่นะ
ลดน้ำตาลในเลือด นะคะ
อันนี้สุโขทัยหนึ่งค่ะ
แล้วก็น้ำลูกหม่อนบำรุงสายตาบำรุงประสาทค่ะ
บ่ แม่นตักง่ายบ่ครับ
น้ำมัน
บ่แม่นค่ะ
อิสระจ้า
อันนี้คลินิกพืชกรมวิชาการเกษตรค่ะขึ้นมาให้ความรู้เด้อค่ะ ออกมาให้ความรู้แก่ ชาวบ้านแก่ประชาชนค่ะเกิดมาจัดอยู่บ้านเราใหญ่เด้อค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเลยค่ะ วันนี้มาบริการน้ำชาใบหม่อนน้ำลูกหม่อนนะคะ ชาใบหม่อนสรรพคุณจะลดความดันในเส้นเลือดลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ส่วนน้ำลูกหม่อนก็จะบำรุงสายตาบำรุงประสาทค่ะธาตุอนุ
ครับไปลงทะเบียนอยู่สองหม่องนะ
นะค
อิสระ
ครับเนาะ
ะ
แล้วมีผลิตภัณฑ์แปรรูปของเกษตรกรมีจำหน่ายด้วยนะคะ
อยู่ หลังจากลงทะเบียนอยู่สำนักงาน
จำหน่ายด้วยค่ะ
บอลลงทะเบียนแล้วก็อยู่ทางข้างนะครับเขาก็มาลงอีกนะครับเนาะ
ส่วนน้ำฟรี ผลิตภัณฑ์จำหน่ายค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ
ไม่กินค่ะ
มีหลายหน่วยงานที่มาออกบูธนะครับ
อันนี้เป็นชาใบหม่อนค่ะ
นี่เด้อค่ะเพื่อนๆชาใบมอน
เพราะว่าจะเป็น ฐานเรียนรู้นะครับเรื่องดินปุ๋ยนะครับสถานีพัฒนาที่ดินเลยเท่านะครับเนาะ
ลดความดันลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดค่ะ
เอาลูกศิษย์หัวหน้านิ่ม เรียกลูกศิษย์เข้าไป
หนูกินทีเดียวหนูกินทีไรหนูแล้วง่วงนอน
ช่วย
ใช่ไหม
<laughs> นอนหลับดีดี
ครับสำหรับอยู่ทางด้านในนะครับเนาะอยู่ทางด้านในศูนย์ก็จะเป็นฐานเรียนรู้
นะคะ
ด้านม่อนไหมนะครับศูนย์ม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ
สวัสดีค่ะคนสวย วันนี้เขาไม่บอกมา ทำไมอ่ะ
ครับถัดไปก็จะเป็นของกรมวิชาการเกษตรนะครับ
อันนี้เฮิร์นก็จะมีอันนี้จะ
ครับต่อไปก็จะเป็นของตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับเนาะ ลงทะเบียนเลยครับท่านปลัดอันสิริของหลายเลยนะทุกพิธีควบรู้แน่นๆทั้งนั้นเลยครับยางมาเบิ่งได้นะครับเดี๋ยววันนี้
นี่ค่ะเฮิร์นก็จะมีน้ำหมักตางๆมาแจกพร้อมจ้ะเพื่อนๆ
สีแจก พันกบนะครั่บมีแต่ตัวผู้ตัวแม่บ่มีไปหาตัวแม่เอานะครับ
มีอันยังก็ล่ะ พอดอบ่ค่ะ
เป็นน้ำหมักค่ะ
เป็นน้ำหมักพอดอเด้อค่ะเพื่อนๆเพิ่นก็จะเฮ็ดมาแจกพร้อมจ้ะ มาแจกชาวบ้านมาแจกเกษตรกรมาแจกประชาชน <laughs> นี่นะคะบรรยากาศทำงานค่ะเพื่อนๆ อ๋ออย่าอ้อยปิดแม็กอย่าอ้อยเว้ายากจ้ะเพื่อนๆ เป็นวันถ่ายทอดเทคโนโลย
อันีนี้พอพันธุ์ทั้งทีอยากแพงแน่ตัวนี้
ค่ะ เปิดมาจัดอยู่เราใหญ่แล้วก็ว่าง่ายๆก็เป็นนั้นเกษตรแปลงใหญ่เนาะค่ะ
พอพันธุ์กบ เอามาหลายบ่ได้เพราะมันแพง
นี่มันจ้ะ
เดี๋ยวขันเสียบ่ได้เนาะเขาน่ะ ครับ ตัวพุ่นกับพอพันธุ์แบบมันคนละพันธุ์กัน
อย่าอ้อยบังมาเด้อจ้ะเพื่อนๆ
แต่ว่าตัวแม่ไปหาเอามีแต่พอพันธุ์เนาะ
อันนี้มันเพิ่นปลูกได้11 เดือนค่ะเพื่อนๆเพิ่นว่า10 11 เดือน
ลงให้เบิร์ดด้วยครับท่านปลัดลงให้เบิร์ดด้วยครับทั้ง
ค่ะ แล้วอย่าอ้อยค่ะเลาะเบิ่งบรรยากาศในงานค่ะ
อันนี้การตรวจบัญชีสหกรณ์ซึ่ง
เด้อค่ะก็ได้เข้างานเธอก็อีมีตรวจวัดไข้มีแอลกอฮอล์ล้างมือมีแม็กแจกคอม
เหตุงานร่วมกันนะครับผมเป็นลูกศิษย์เพื่อนนี่แหละครับ ครับ
อ๋ออันนี้ก็อสมคนงาม <laughs> ก็ช่วยมารอวัดไข้
ครับสามารถที่มาสอนได้เพราะว่าเทศบาลเฮาสิจัดอบรมเนาะครับ เชิญมาได้นะครับ
นี่ค่ะ ประเทศพลังงานแสงอาทิตย์
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ท่านเป็นปลัดอยู่ที่เทศบาลของเรา ครับ ถ้ามีการจัดอบรมก็จะเชิญทางหัวหน้านี่แหละมาให้การอบรมเดี๋ยวคุณบอยเป็นคนนั่งดู
อันนี้ก็จะเป็นคลินิกชลประทานกรมชลประทานเด้อค่ะเพื่อนๆมาให้ความรู้
สวัสดีครับ เอากินกาแฟกันเด้อกันหัวหน้า
เห็นไหมคะ มันกำลังมาค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ
ครับอย่าลืมนะครับถ้ามาที่นี่สีหัวว่ารายรับรายจ่ายจากของ
นี่ก็
ผลกำไรสิได้จังไหนนะครับมาลงทะเบียนของตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับ
คลินิกข้าว
ก็สิได้สมมติครัวเรือนไปนะครับ เชิญไปสหกรณ์หน่อยครับ ลงทะเบียนเลย ครับลงทะเบียน ครับลงทุกหม่องครับ
คลินิกพืชสวนกรมส่งเสริมการเกษตรแต่ต้นไม้มาแจกอะ <laughs> นี่นี่อะไรวะมันมีต้นพริกต้นมะละกอ ต้นอะไรอีกเนาะโอ้บักลิ้นไม้ค่ะบักลิ้นไม้ลิ้นไม้ก็มีจ้ะ นี่
ที่มองไหน
มันก็จะมารอ ส่งซื้อข้าวแห้วเอา
ที่น้ำนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ค่ะอันนี้ ชาวบ้านมียังค่ายก็เอามาค่ายค่ะ ผักหวานก็มีค่ะเพื่อนๆผักหวานโลจังไดไม่ไง ผักหวานจังได โลละ200เด้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มันค่ะเพื่อนๆมันอย่างเนาะ นี่ สีขาวบ่ค่ะไม่ไง สีขาวค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะแม่ อันนี้เอิ้นมันอีหยังไม่ไง โอ้มันเท้าเด้อค่ะเพื่อนๆ
ครับสำหรับ
นี่ก็บัวดำ นี่ก็สมุนไพรต่างๆค่ะ มะขามหน่อไม้ฝรั่งมะพร้าวแก้ว มะม่วงเอ้ยสนใจมะม่วงโหลเท่าไหร่จ้ะ ค่ะเดี๋ยวเราไทยอันนี้กันค่ะ นี่ค่ะเด้อนี่
มาค่ะอุดหนุนหน่อยค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆมักยงชิดมักยงชิดนะคะเนาะมีมะม่วงฟ้าล้านเขียวเสวย ข้าวฟุ้งก็มีค่ะ ทางนี้แจกฟรีเด้อค่ะเพื่อนๆมีไอศครีมมีน้ำแจกฟรีค่ะทางนี้แจกฟรี
ครับมาลงทะเบียนกันนะครับเด้อลงทะเบียน ก่อนนะครับ
ออกช่องไหนคะออกช่องไหน
ถ้าอยู่ในทะเบียนลงทะเบียนก็มีน้ำมักมาแจกนะครับเนาะ
อะไรคะป๋า นี่นะคะอย่าอ้อยไปไทย
ก่อน
พอพัวก็ได้อย่าอ้อยจะมา
นะครับ
เอาไอ ได้ค่ะเอาไอติมกับน้ำ
ลงทะเบียนเด้อมาลงทะเบียนเอา ข้อบ1นะครับ
มีห้างคองมาแจกฟรีห้างคองมาขายค่ะเพื่อนๆทางนั้นค่ะ
เอาเสียเสียวอยู่
เบิดแล้วเบิดแล้วจ่ายเบิดแล้วกับบักพริกสาม
อัน
อันนี้เป็น 100
นี้ก็ ต้นกาพริกเด้อค่ะเพื่อนๆถุงละ10 บาทได้ต้องหลายต้น
มันเป็นพันหยัง บางนัดก็เอาไว้ใต้ต้นนี่เด้อให้เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ไปยักยาง แต่ฝากไว้เดี๋ยวเอารถมาใส่เอาไปพร้อมกัน
เชิญครับผู้นำนะครับผู้นำ
มักนัดก็มีเด้อจ้า
บ่ได้เอาบักนัด
เอราวัณ
เพื่อนๆ
เชีย
กล้วยสุก
ยางไปนางบุญก็จะ
กะหล่ำ
เข้าหนึ่งนะครับ
ไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ
เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆกะหล่ำหัวละ
อยู่ว่าหารถแต่ว่า
20 บาทค่ะอุ้มมาขึ้นเลย
อยู่ข้างในนะครับอยู่ในเอราวัณอยู่ในนะครับผู้บริการ อยู่ข้างใน
เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆเบิ่งกะหล่ำจากหัวบักไงหัวละ20 บาทค่ะ
ล่มนะครับเพิ่นมาบริการ
โอ้ย มาซื้อเอาเด้อค่ะเพื่อนๆคู่ๆค่ะ
ทุกงานเนาะครับบริการตลอดโลโก้ทั้ง3โลกนะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้า อย่าอ้อยซื้อแล้วค่ะ
ในส่วนของศูนย์กพ
อย่าอ้อยอุดหนุนนั่นป้าแล้วซื้อมักนัดแล้วอย่าอ้อยซื้อมักสับปะรดแล้วค่ะ
นะครับทีมงาน เกษตรอำเภอเอราวัณนะครับ ขอ
แล้วก็ไปลงทะเบียนเอาเอกสารครับ
ค่ะเพื่อนๆไปชมผสมแกะค่ะแกะเพิ่นก็เอามาให้
เอกสารฟรีครับเพราะว่า มอนไหม นะครับ เอกสารฟรีครับลงไปเลย
เฮาอันนี้
ไปเซ็น
ให้เฮาศึกษา
รับเอกสารฟรีครับไปทั้งนั้นอาจจะได้กบครับกบก็มีปลาก็มีไปทางด้านหลัง
นะคะ
มองกันหน่อยเลย
ครับไปเซ็นเอกสารไปเซ็นลงซื้อ ลงทะเบียนได้เบิดทุกคนครับด้านพุ่นครับได้
บัง
ครับไปเลยเอาว่าด้านต่างๆหมู่ต่างๆของเจ้า
จ้าเอ๋
แพะนะคะแพะกำลังกิน
หน้าที่เพิ่นมาเปิดครับเพิ่นให้ความรู้แก่
เชิญ
อาหาร
ทุกคนครับ
ครับ ท่านผู้นำนะครับผู้นำของ อำเภอเอราวัณโอตำบลเอราวัณเฮานะครับท่านสจครับเชิญเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันผู้ซอยนะครับ
ต้องนัดอ่ะ งานสิบแล้ว
เชิญนะครับเนาะสำหรับ ตำบลเอราวัณของเฮาเนาะ ครับถ่ายรูปครับ ได้ ผู้ใหญ่ประทวนครับเชิญครับมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับเนาะ
นอลาฟาร์มเนอะค่ะเพื่อนๆเพิ่นเอามาให้เบิ่ง
เพราะว่า ครับผมครับ มาผู้ซอยประสิทธิ์นะมาถ่ายรูปกันปะ
ก็นี่นะ นี่นะคะเพื่อนๆ ทรงแพะทรงแกะไปเนาะค่ะเนาะ ในงานถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะว่าง่ายๆก็ไทยเกษตรแปลงใหญ่นั่นแหละค่ะ
ครับสำหรับ มาแล้วว่าในลงทะเบียนนะครับก็ไปลงมาลงทะเบียนแล้วกัน ไปชมบูธก่อนนะครับไปลงทะเบียนตามบูธต่างๆนะครับเพื่อสิได้ไปรับ
นี่นะคะเพื่อนๆ
บ่ว่าจะเป็นก้าไม้นะครับก้าบักฮุงก้า บักพริกนะครับ ทั้ง พืชสวนของเรานะครับเนาะข้างนอก
นี่ราคายายอ้อยมานี่นะคะเพิ่นจัดอยู่บ้านลายใหญ่เด้อค่ะ
ครับด้านข้างใน
วันถ่ายทอดเทคโนโลยี
การ เชิญนะครับชิมฟรีนะครับ
และบริการการเกษตรจ้ะ
น้ำลูกมอนนะครับน้ำใบชามอนโอ้น้ำชาใบมอนนะครับ
หรือว่าง่ายๆก็เป็นเกษตรแปลงใหญ่เนาะค่ะเนาะ
อย่ากินหลายครับอย่ากินหลายใครพักไว้เอากามันเอา
จ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ นี่นะคะบรรยากาศในงาน
นี่ครับนี่ครับ
ยายอ้อยก็อาจสิบ่นิ่งเลยค่ะหายใจแห้ง
มาซากรรมการศูนย์
<laughs>
เชิญนะครับเนาะ อยู่ข้างนอกก็สิเป็นแพะก็มีนะครับลูกแพะไปเบิ่ง ผู้ใดสนใจแพะกับเก้งว่างไปอยู่น้ำกันนะครับ